คุณเคยถามตัวเองบ้างไหมว่าทำไมบางครั้งชีวิตเราถึงเหมือนวุ่นวายไปหมด ทั้งเรื่องงาน เรื่องคนรอบตัว เรื่องครอบครัว เรื่องอนาคต บางทีก็เหมือนกับว่าเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลย ใจเราก็ไหลไปตามกระแสของปัญหา จนบางครั้งก็รู้สึกเหนื่อย รู้สึกท้อ เหมือนชีวิตไม่เคยได้พักจริงๆ แต่ถ้าเรามีวิธีหนึ่งที่ช่วยให้ใจเรากลับมาสงบ แม้ในวันที่วุ่นวายที่สุด วิธีนั้นไม่ต้องใช้เวลาเยอะ ไม่ต้องมีอุปกรณ์ ไม่ต้องหาสถานที่พิเศษ แต่สามารถทำได้ทุกวัน ทุกเวลา คุณจะสนใจไหม สิ่งนั้นคือการฝึกสติ ฟังดูเหมือนเป็นคำธรรมะที่ใครๆก็พูดกัน แต่แท้จริงแล้ว สติไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย มันอยู่ใกล้เรามาก อยู่ในทุกลมหายใจ อยู่ในทุกก้าวเดิน อยู่ในทุกคำพูดของเรา เพียงแต่เรามักจะลืมมองมัน ลืมใช้มันไป แล้วก็ปล่อยให้ใจวิ่งไปตามความคิดเหมือนม้าพยศที่ไม่มีคนควบคุม ลองนึกภาพเวลาคุณขับรถบนถนน ถ้าคุณไม่จับพวงมาลัยให้มั่น รถก็พร้อมจะไหลออกนอกเส้นทาง หรือชนสิ่งกีดขวางได้ง่ายๆ ใจของเราก็เหมือนกัน ถ้าไม่มีสติคอยกำกับ มันก็พร้อมจะไหลไปตามอารมณ์ ความโกรธ ความเศร้า ความกังวล จนบางครั้งเราก็ทำสิ่งที่ตัวเองเสียใจทีหลัง แล้วการฝึกสติต้องทำอย่างไร คำตอบคือ ไม่ยากเลย แต่ก็ไม่ง่ายเกินไป สิ่งสำคัญคือเริ่มจากเล็กๆ และทำต่อเนื่องทุกวัน สมมุติว่าเช้านี้คุณตื่นขึ้นมา ปกติคุณอาจจะรีบคว้าโทรศัพท์ เช็คข่าว เช็คโซเชียล พอเจอเรื่องที่ไม่ถูกใจก็เริ่มหงุดหงิดตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่นอน แต่ถ้าวันนี้ลองเปลี่ยนใหม่ ก่อนลืมตาขึ้นมาเต็มๆ ให้คุณหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ สักสองสามครั้ง รับรู้ว่าตอนนี้เรายังมีลมหายใจ เรายังมีชีวิตอยู่ แล้วจึงค่อยลุกขึ้นมาอย่างไม่รีบร้อน คุณจะสังเกตได้เลยว่า แค่ไม่กี่วินาทีของการมีสติ ใจก็เบาขึ้นกว่าเดิมแล้ว สติไม่ใช่เรื่องของการหนีโลก ไม่ใช่การไปนั่งสมาธิอยู่แต่ในป่า หรือปิดหูปิดตาไม่รับรู้สิ่งรอบตัว ตรงกันข้าม สติคือการอยู่กับโลกอย่างแท้จริง อยู่กับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงหน้าโดยไม่หลงไปกับมัน เหมือนเวลาฝนตก เราไม่สามารถห้ามฝนได้ แต่เราสามารถกางร่มเพื่อไม่ให้เปียกได้ สติก็เหมือนร่มที่ช่วยปกป้องใจเราไม่ให้เปียกไปกับพายุอารมณ์ บางคนอาจคิดว่า ฉันไม่มีเวลา หรือชีวิตฉันวุ่นเกินไปจะฝึกสติได้ยังไง แต่จริงๆ แล้ว สติไม่ต้องใช้เวลาเพิ่มจากสิ่งที่เราทำอยู่ในชีวิตประจำวันเลย เพียงแต่เปลี่ยนวิธีทำ เช่น เวลาเดินไปทำงาน ปกติเราอาจมัวแต่เลื่อนโทรศัพท์ ลองเปลี่ยนมาเดินอย่างรู้สึกว่ากำลังก้าวเท้า กำลังหายใจ รับรู้ว่าโลกตอนนี้สดชื่นอย่างไร แค่ไม่กี่นาทีก็ช่วยให้ใจเรากลับมาสงบได้แล้ว หรือเวลารับประทานอาหาร ปกติเรามักจะกินไปดูโทรศัพท์ไป ใจไม่ได้อยู่กับอาหารจริงๆ ลองเปลี่ยนมากินอย่างมีสติ เคี้ยวช้าๆ รับรู้รสชาติ กลิ่น เนื้อสัมผัส ขอบคุณอาหารที่อยู่ตรงหน้า คุณจะเห็นว่าความสุขเล็กๆ อยู่ใกล้เรามากกว่าที่คิด ภาพเปรียบเทียบอีกอย่างคือใจเรามักเหมือนแก้วน้ำที่ถูกคนเทดินโคลนลงไป ถ้าเรายังคนอยู่เรื่อยๆ น้ำก็จะขุ่นมัว แต่ถ้าเราวางแก้วลงอย่างสงบ ไม่นานตะกอนก็จะตกลงไปด้านล่าง น้ำก็ใสขึ้นเอง การฝึกสติก็คือการวางแก้วใจของเรา ไม่ให้คนไปตามความคิดฟุ้งซ่าน แล้วใจก็จะค่อยๆ ใสเอง ตัวอย่างในชีวิตประจำวันเช่น เวลาคุณเจอเพื่อนร่วมงานพูดจาไม่ดี ปกติใจอาจเดือดทันทีและตอบโต้กลับไป แต่ถ้าคุณมีสติ รับรู้ความโกรธที่กำลังเกิดขึ้น หายใจลึกๆก่อนสักครั้งหนึ่ง ใจคุณจะมีพื้นที่ว่างเล็กๆ ให้เลือกว่าจะตอบสนองอย่างไร อาจจะเลือกนิ่งเฉย หรือพูดอย่างมีเหตุผลโดยไม่ใช้อารมณ์ สุดท้ายความสัมพันธ์ก็ดีขึ้น ปัญหาก็ไม่บานปลาย พระพุทธเจ้าตรัสว่าสติคือประตูสู่ความสงบ เพราะเมื่อใจมีสติ ใจก็ไม่วิ่งไปกับความทุกข์ ความสุขที่แท้จริงก็เกิดขึ้นตรงนั้นเอง ไม่ใช่เพราะไม่มีปัญหา แต่เป็นเพราะเราไม่ปล่อยให้ปัญหาครอบงำเรา ลองถามตัวเองว่าคุณอยากใช้ชีวิตแบบไหน แบบที่ใจวิ่งวุ่นตามทุกเหตุการณ์รอบตัว เหมือนเรือลำเล็กในทะเลที่ถูกคลื่นซัดไปซัดมา หรือแบบที่แม้คลื่นจะยังมี แต่คุณมีหางเสือ มีพวงมาลัยที่จะคอยกำกับทิศทางได้ สติคือหางเสือของชีวิต เป็นสิ่งที่ทุกคนสามารถฝึกได้ โดยไม่จำกัดอายุ เพศ อาชีพ หรือศาสนา ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าใจคุณมีสติ ชีวิตก็จะเบาขึ้น เคล็ดลับเล็กๆ ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันทีคือ หนึ่ง หายใจอย่างมีสติ วันละสามครั้ง ครั้งละหนึ่งนาที แค่รู้สึกตัวตอนหายใจเข้า และหายใจออก สอง ก่อนพูดอะไร ลองหยุดสักหนึ่งวินาที แล้วถามตัวเองว่าคำพูดนี้จะทำให้ใจเราและคนอื่นสงบไหม สาม ระหว่างทำงานบ้าน เช่น ล้างจาน กวาดพื้น แทนที่จะทำอย่างรีบๆ ลองทำอย่างช้าๆ แล้วรู้ว่ากำลังทำอะไร สี่ ก่อนนอน ปล่อยโทรศัพท์ไว้ แล้วหายใจลึกๆ ขอบคุณวันที่ผ่านไป และเตรียมใจให้พร้อมสำหรับพรุ่งนี้ เมื่อคุณทำบ่อยๆ มันจะกลายเป็นนิสัย เป็นธรรมชาติของใจ แล้วคุณจะพบว่าชีวิตที่เคยวุ่นวายจริงๆ แล้วก็สามารถสงบได้ แค่เราเปลี่ยนมุมมอง และให้สติอยู่กับเราเสมอ สติไม่ใช่เรื่องไกลตัว ไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอเวลาเหมาะ ไม่ใช่เรื่องที่ต้องไปหาที่ไหน แต่อยู่ในทุกลมหายใจ อยู่ในทุกย่างก้าวของเรา หากเรารู้จักหันกลับมาใส่ใจและฝึกใช้มัน ใจของเราก็จะเป็นอิสระมากขึ้น แล้วคุณล่ะ พร้อมหรือยังที่จะลองฝึกสติแบบง่ายๆวันนี้ ไม่ต้องรอพรุ่งนี้ ไม่ต้องรอเวลาใด แค่เริ่มจากลมหายใจเดียวที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้
เมื่อครู่เราได้พูดถึงความหมายของสัมมาสติ และการนำมาใช้ในชีวิตประจำวัน ลองมาขยายความให้ลึกซึ้งขึ้นอีกหน่อย การมีสติอยู่กับปัจจุบันนั้น ไม่ได้หมายถึงการละเลยอดีตหรืออนาคต แต่คือการรู้เท่าทันว่า อดีตได้ผ่านไปแล้วและไม่อาจย้อนกลับมาได้ ส่วนอนาคตก็ยังไม่มาถึง การที่ใจเราพยายามเกาะสิ่งที่ล่วงเลยไปแล้ว หรือดิ้นรนไปคว้าสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น ย่อมนำมาซึ่งความเหน็ดเหนื่อย สติจึงเป็นเหมือนสมดุลที่ทำให้เรายืนอยู่ตรงนี้ได้มั่นคง ลองนึกภาพคนที่กำลังถือของหนักสองข้างไว้ในมือ ข้างหนึ่งคืออดีต อีกข้างคืออนาคต ถ้าไม่ยอมวางลงเลย น้ำหนักก็จะกดทับจนเหนื่อยอ่อน แต่หากเราวางลง ปล่อยให้มือว่าง เราจะเดินต่อไปได้อย่างเบาสบาย ปัจจุบันก็เป็นเช่นนั้น หากใจรู้จักวาง รู้จักเห็นตามจริงว่า อดีตและอนาคตเป็นเพียงเงาที่ปรากฏขึ้นในใจ ความสุข ความอิสระก็เกิดขึ้นได้ ในพระธรรมมีการสอนให้ตามรู้ความเปลี่ยนแปลง เช่น เวทนาที่เกิดขึ้น ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ ล้วนไม่ยั่งยืน เปรียบเหมือนคลื่นในทะเล คลื่นที่ซัดเข้ามาแรงเพียงใด สุดท้ายก็ซัดหายกลับออกไป ไม่มีคลื่นใดคงอยู่ตลอดเวลา ความสุขก็เหมือนคลื่นลูกหนึ่ง ความทุกข์ก็เหมือนคลื่นอีกลูกหนึ่ง ต่างก็เกิดขึ้นและดับไป การมีสติคือการยืนมองคลื่นเหล่านั้นโดยไม่ถูกซัดกลืน บางครั้งในชีวิตประจำวัน เราอาจถูกครอบงำด้วยอารมณ์ เช่น โกรธหรือเศร้า หากขาดสติ ใจก็จะวิ่งตามอารมณ์นั้นไปทันที แต่หากมีสติคอยรับรู้ว่า นี่คือโกรธ นี่คือเศร้า ความรู้ตัวนี้เองที่จะทำให้เราไม่ถูกอารมณ์ครอบงำอย่างเต็มที่ เปรียบเหมือนเรากำลังถือถ้วยน้ำร้อน หากรู้ว่ามันร้อน เราก็จะวางลง แต่ถ้าไม่รู้ว่าเป็นน้ำร้อน เราก็อาจเผลอถือไว้จนลวกมือ ลองถามตัวเองว่า เวลาที่โกรธใครสักคน เรามักจะพูดหรือทำสิ่งใดออกไปโดยไม่ทันคิด แล้วผลลัพธ์ที่ตามมาคืออะไร ส่วนใหญ่คือความเสียใจภายหลัง สติจึงเป็นเหมือนเพื่อนที่คอยเตือนเราให้หยุดสักนิด ก่อนจะปล่อยคำพูดหรือการกระทำใด ๆ ออกไป การฝึกสติในชีวิตประจำวันสามารถทำได้ง่าย ๆ เช่นขณะล้างจาน แทนที่จะคิดฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่น ให้ลองใส่ใจในน้ำที่สัมผัสมือ เสียงน้ำที่ไหล ความเย็นที่กระทบผิว การใส่ใจในสิ่งเล็กๆ เหล่านี้ คือการฝึกให้ใจอยู่กับปัจจุบัน หรือเวลาที่เดิน ลองรู้สึกถึงเท้าที่สัมผัสพื้น รู้สึกถึงการยกและวาง การเดินก็กลายเป็นการภาวนาได้ หลายครั้งที่ผู้คนเข้าใจผิดว่า การมีสติคือการพยายามห้ามไม่ให้คิด แต่แท้จริงแล้ว การมีสติคือการรู้ว่าความคิดเกิดขึ้น และไม่วิ่งตามความคิดนั้นไป ยกตัวอย่าง เหมือนเรานั่งริมถนน มองรถที่วิ่งผ่านไปมา หากเราวิ่งตามรถทุกคันก็เหนื่อย แต่หากเรานั่งมองเฉยๆ เราก็เห็นรถวิ่งผ่านไปโดยไม่ต้องวิ่งตาม ความคิดก็เช่นกัน การอยู่กับปัจจุบันยังช่วยให้เรามีความสุขง่ายขึ้น เพราะเมื่อใจอยู่กับสิ่งที่กำลังเป็น เราจะเห็นคุณค่าของสิ่งเล็กน้อยรอบตัว ลองมองดูรอยยิ้มของเด็กเล็กๆ หรือเสียงนกร้องยามเช้า หากใจมัวแต่กังวลเรื่องอื่น เราอาจไม่เคยรับรู้ถึงความงามเหล่านี้เลย แต่เมื่อมีสติ ใจจะสัมผัสความสุขเล็กๆ ที่มีอยู่รอบกาย และนั่นเองคือรากฐานของความสุขที่แท้จริง เมื่อเราพูดถึงการมองเห็นความจริงของโลก สิ่งสำคัญคือการตระหนักว่า ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงเสมอ ไม่มีสิ่งใดหยุดนิ่ง แม้แต่ร่างกายของเราเองก็ไม่คงเดิม ทุกวันเซลล์เกิดขึ้นและตายลง การเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยเหล่านี้ บอกเราว่า ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเพียงการหลอกตัวเอง การเจริญสติจึงทำให้ใจเราอ่อนโยนต่อความจริง ไม่ดื้อดึง ไม่ฝืน เมื่อใจอ่อนโยนต่อความจริง เราจะรู้จักปล่อยวางสิ่งที่เกินกำลัง เหมือนคนที่ถือก้อนหินหนักๆ หากยังถือไว้ก็จะเหนื่อย แต่หากวางลง เราจะเบาและเดินต่อไปได้ การปล่อยวางไม่ได้หมายถึงการทอดทิ้ง แต่หมายถึงการเข้าใจว่ามีสิ่งใดควรถือไว้ และสิ่งใดควรวางลง บางครั้งเราพบความทุกข์เพราะอยากควบคุมคนอื่น อยากให้เป็นไปตามใจ แต่หากลองมองให้ลึก เราจะเห็นว่าทุกคนต่างก็มีเหตุปัจจัยของตนเอง เหมือนต้นไม้คนละสายพันธุ์ ไม่อาจบังคับให้ดอกไม้ทุกต้นออกดอกเหมือนกันได้ การเข้าใจเช่นนี้ทำให้เรายอมรับความต่าง ลดความขัดแย้ง และอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข ในทางกลับกัน การมีสติยังช่วยให้เราสัมผัสความรักและความเมตตาได้มากขึ้น เพราะเมื่อใจไม่ฟุ้งซ่าน เราจะรับรู้ถึงความรู้สึกของผู้อื่นได้อย่างแท้จริง เช่น เวลาที่เพื่อนทุกข์ เราอาจไม่จำเป็นต้องหาคำปลอบโยนยิ่งใหญ่ แค่การนั่งอยู่ตรงนั้น ฟังด้วยใจที่ตั้งมั่น ก็คือการมอบความอบอุ่นที่ยิ่งใหญ่แล้ว สติจึงไม่ใช่เพียงเครื่องมือของการภาวนา แต่เป็นเสมือนเพื่อนแท้ที่เดินเคียงข้างเราไปในทุกช่วงชีวิต ยามสุขก็เตือนให้ไม่ประมาท ยามทุกข์ก็เตือนให้ไม่จมดิ่งเกินไป ยามสับสนก็ทำให้ใจตั้งมั่น และเมื่อเราฝึกบ่อยๆ สติจะค่อยๆเป็นธรรมชาติ เหมือนนักดนตรีที่ซ้อมจนชำนาญ เมื่อถึงเวลาบรรเลงจริงก็ไม่ต้องพยายามมากนัก ทุกอย่างไหลไปอย่างเป็นธรรมชาติ เช่นเดียวกัน สติที่เราฝึกในวันนี้จะค่อยๆเป็นนิสัย ทำให้ชีวิตเราเดินไปอย่างมั่นคง
เรามาเดินต่อในเส้นทางของการเจริญสัมมาสติด้วยกัน ข้อสำคัญคือไม่ต้องรีบร้อน เพราะสติไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ทันทีเหมือนกดสวิตช์ แต่เป็นสิ่งที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นจากการสังเกต การเรียนรู้ และการฝึกซ้ำๆ เหมือนการปลูกต้นไม้เล็กๆ หากเราคอยรดน้ำ พรวนดิน ให้แสงแดดอย่างสม่ำเสมอ วันหนึ่งมันก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ให้ร่มเงาได้ ในชีวิตประจำวัน ลองถามตัวเองว่า ขณะที่กำลังนั่งฟังอยู่นี้ ใจเราสงบนิ่งอยู่ตรงนี้จริงๆ หรือยังมีเสียงความคิดวิ่งวนอยู่ข้างใน บางทีคิดถึงสิ่งที่ทำพลาดเมื่อวาน บางทีกังวลงานที่ยังไม่เสร็จในวันพรุ่งนี้ ถ้าเฝ้าสังเกตให้ดี เราจะเห็นว่าใจแทบไม่ค่อยได้อยู่กับปัจจุบันเลย และนั่นคือเหตุผลที่เรามักรู้สึกเหนื่อยล้า ทั้งที่ร่างกายอาจไม่ได้ทำอะไรหนักหนา แต่ใจทำงานไม่หยุด สัมมาสติจึงเปรียบเหมือนการพักผ่อนของใจ ไม่ใช่การหลบหนีจากชีวิต แต่คือการกลับมาอยู่กับชีวิตจริงๆ เพราะปัจจุบันคือสิ่งเดียวที่เรามีอยู่ตรงหน้า อดีตกลายเป็นเพียงความทรงจำ อนาคตก็เป็นเพียงภาพที่คาดเดา แต่ปัจจุบันคือสิ่งที่กำลังหายใจอยู่จริงๆ ลองใช้ภาพเปรียบเทียบเหมือนนักเดินทางที่ถือกระเป๋าใบใหญ่ ข้างในเต็มไปด้วยของที่ไม่จำเป็น บางอย่างคือความผิดพลาดในอดีต บางอย่างคือความกลัวอนาคต ทุกก้าวที่เดินไปจึงหนักอึ้ง แต่ถ้าเรามีสติรู้ตัวว่า ของบางอย่างไม่จำเป็นต้องแบกไว้ เราก็วางลงได้ เมื่อกระเป๋าเบา การเดินทางก็เบา ใจก็เป็นเช่นนั้น เมื่อเจริญสัมมาสติ เราจะเริ่มมองเห็นความจริงของโลกชัดขึ้น ความจริงที่ว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ทุกความสุข ทุกความทุกข์ ต่างเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป ลองนึกถึงสายรุ้งที่พาดผ่านท้องฟ้า งดงามเพียงใดก็ไม่คงอยู่ตลอดไป หรือเสียงหัวเราะของเด็กๆ ที่สดใสเพียงใด ก็แผ่วหายไปในเวลาไม่นาน ความไม่เที่ยงนี้ไม่ได้มีไว้ทำให้เราเศร้า แต่ทำให้เราเห็นคุณค่าของปัจจุบันมากขึ้น เพราะสิ่งที่มีอยู่วันนี้จะไม่มีอยู่เสมอ บางครั้งเราเผลอคิดว่า หากได้สิ่งนั้นสิ่งนี้แล้วจะมีความสุข แต่เมื่อได้มาก็กลับไม่พอใจอีก ไม่นานก็เกิดความอยากใหม่ นี่คือธรรมชาติของใจที่ยังไม่เห็นความจริง แต่ถ้าเรามีสติรับรู้ เราจะเข้าใจว่า ความสุขแท้จริงไม่ได้อยู่ที่การได้ตามใจเสมอไป แต่อยู่ที่ใจไม่วิ่งตามความอยากเกินไป เหมือนเรากำลังหิวน้ำมาก ถ้าได้ดื่มน้ำสักแก้ว ก็หายกระหาย แต่หากเรายังดื่มไม่หยุด เพราะคิดว่าจะทำให้หายกระหายยิ่งขึ้น สุดท้ายก็อาจอิ่มเกินไป จนไม่สบาย ความพอดีจึงเป็นสิ่งที่สติช่วยให้เรามองเห็น ในพระธรรมมีการสอนว่า เมื่อสติรู้ทันกาย รู้ทันเวทนา รู้ทันจิต และรู้ทันธรรม ความเข้าใจก็จะเกิดขึ้นทีละน้อย เราจะเห็นว่า กายนี้เป็นเพียงร่างที่เปลี่ยนแปลง เวทนาทั้งสุขและทุกข์ ก็เกิดขึ้นชั่วคราว จิตใจก็แปรเปลี่ยนตลอดเวลา ไม่มีสิ่งใดคงเดิม เมื่อเข้าใจเช่นนี้ ใจก็จะค่อยๆคคลายจากความยึดมั่น การไม่ยึดมั่นไม่ได้หมายถึงการไม่รัก ไม่ผูกพัน แต่หมายถึงการรักโดยไม่ถูกครอบงำ รักโดยเข้าใจความไม่เที่ยง เช่นพ่อแม่ที่เลี้ยงดูลูก แม้รู้ว่าวันหนึ่ง ลูกจะโตแล้วเป็นมีเส้นทางของตนเอง แต่ก็ยังรักและดูแลในวันนี้อย่างเต็มที่ ความเข้าใจในความไม่เที่ยงเช่นนี้ทำให้รักที่มีอยู่ เป็นรักที่อิสระ ไม่ผูกมัด ไม่บีบคั้น การฝึกสติจึงไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ในสิ่งเล็กๆ ลองถามตัวเองว่า วันนี้เราได้หยุดสักชั่วขณะเพื่อหายใจอย่างรู้ตัวหรือยัง การหยุดเพียงไม่กี่วินาที อาจกลายเป็นพลังใหญ่หลวง ที่ทำให้ใจสงบขึ้น เมื่อใจสงบ เราจะเห็นโลกด้วยมุมมองใหม่ เห็นความทุกข์ไม่ใช่ศัตรูที่ต้องหนี แต่เป็นครูที่มาสอนให้เราเข้าใจ เห็นความสุขไม่ใช่สิ่งที่จะไขว่คว้าเกินพอดี แต่เป็นสิ่งที่ควรชื่นชมและขอบคุณในขณะที่มันมีอยู่ และเมื่อเราฝึกสติจนต่อเนื่อง สติก็จะเหมือนเพื่อนแท้ที่อยู่กับเราเสมอ ไม่ว่าเจอเรื่องดีหรือร้าย เพื่อนคนนี้จะคอยเตือนเราให้ไม่หลงไปกับสิ่งนั้นมากเกินไป เหมือนคนที่ออกเดินเรือ หากไม่มีเข็มทิศก็มักหลงทาง แต่ถ้ามีเข็มทิศคอยบอกทิศทาง ถึงแม้จะเจอพายุหรือคลื่นแรง ก็ยังไม่หลง การมีสติเปรียบเสมือนเข็มทิศของชีวิต ทำให้เราเดินไปอย่างมั่นคงในโลกที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลง
เรามาสานต่อเรื่องการเจริญสัมมาสติในมุมที่ลึกขึ้น เพราะยิ่งเข้าใจ ยิ่งเห็นประโยชน์ของสติที่แผ่ไปทั่วทั้งชีวิต การฝึกสติไม่ได้อยู่แค่บนเบาะสมาธิหรือในห้องสงบ แต่สติคือสิ่งที่ควรดำเนินอยู่ในทุกขณะของชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะอยู่ท่ามกลางเสียงจอแจในตลาด รถติดบนถนน หรือแม้กระทั่งช่วงเวลาที่เงียบสงัดในยามค่ำคืน ลองคิดตามว่า หากชีวิตคือแม่น้ำสายหนึ่ง น้ำไหลไปอย่างต่อเนื่องไม่หยุด สติก็เปรียบเหมือนเรือที่มั่นคงพอ จะพาเราล่องไปในแม่น้ำสายนี้ได้ โดยไม่พัดตกกระแสน้ำ เมื่อไม่มีสติ ใจก็เหมือนท่อนไม้ที่ลอยไปตามน้ำ ถูกกระแสน้ำพัดซัดไปทางไหน ก็ไปทางนั้น บางครั้งก็ชนหิน บางครั้งก็ลอยไปติดตลิ่ง แต่เมื่อมีสติ ใจก็เหมือนคนที่มีพายอยู่ในมือ สามารถบังคับเรือให้เคลื่อนไปในทิศที่เหมาะสม การมองเห็นความจริงของโลกด้วยสัมมาสติทำให้เราตระหนักว่า สิ่งที่เรายึดไว้เป็นของเรานั้น แท้จริงแล้วเป็นเพียงสิ่งที่มาชั่วคราว บ้านที่สร้างไว้อย่างมั่นคง วันหนึ่งก็ต้องเก่า รถที่ดูใหม่สวยงาม วันหนึ่งก็ต้องชำรุด แม้แต่ร่างกายที่เราอาศัยอยู่ทุกวันนี้ วันหนึ่งก็ต้องเสื่อมไปเป็นดิน น้ำ ลม ไฟ การเข้าใจเช่นนี้ไม่ใช่เพื่อให้เกิดความเศร้า แต่เพื่อให้รู้จักใช้ทุกสิ่งอย่างมีคุณค่า และไม่หลงผิด ลองถามตัวเองว่า สิ่งที่เราหวงแหนที่สุดในชีวิตคืออะไร เงินทอง ตำแหน่ง หรือชื่อเสียง หากลองคิดให้ลึก จะเห็นว่าทุกสิ่งล้วนอยู่กับเราไม่นาน เงินทองอาจหมด ชื่อเสียงอาจเสื่อม ตำแหน่งอาจเปลี่ยน แต่สิ่งที่จะอยู่กับเราจริงๆในทุกขณะคือใจของเราเอง ถ้าใจไม่มีสติ ใจก็ทุกข์อยู่เสมอ แต่ถ้าใจมีสติ แม้สิ่งภายนอกจะเปลี่ยนแปลง ใจก็ยังคงสงบ เหมือนต้นไม้ที่ยืนอยู่กลางพายุ หากรากลึกพอ แม้ลมแรงก็ไม่ล้ม แต่ถ้ารากตื้นเพียงพอ จะโยกเพียงนิดเดียวก็หักโค่น สติก็คือรากที่ทำให้ใจเรายืนมั่นคง เมื่อเจอพายุของความทุกข์ ใจก็ไม่ล้ม บางคนอาจสงสัยว่า หากเรามีสติอยู่กับปัจจุบันจะไม่ทำให้ชีวิตช้าลงหรือ ไม่คิดถึงอนาคตแล้วจะวางแผนชีวิตได้อย่างไร แท้จริงแล้ว การมีสติไม่ใช่การละเลยการวางแผน แต่เป็นการทำให้การวางแผนนั้นมีคุณภาพมากขึ้น เพราะเมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน เราจะคิดได้ชัดเจน ไม่ถูกความกังวลบดบัง เช่นเดียวกับนักกีฬาที่กำลังแข่งขัน หากใจมัวแต่คิดถึงผลแพ้ชนะ ย่อมพลาดในสิ่งที่ต้องทำตรงหน้า แต่ถ้ามีสติจดจ่อกับการเคลื่อนไหวในขณะนั้น เขาย่อมทำได้ดีที่สุด ภาพเปรียบเทียบอีกแบบคือ การถ่ายภาพ หากเรามัวแต่วุ่นวายกับภาพถัดไป หรือภาพที่ผ่านมา เราก็อาจพลาดช่วงเวลาสำคัญที่อยู่ตรงหน้าไปได้ แต่เมื่อเรามีสติอยู่กับปัจจุบัน เราจะจับภาพที่งดงามได้ชัดเจน เช่นเดียวกัน การอยู่กับปัจจุบันคือการบันทึกความหมายแท้จริงของชีวิต สติยังเป็นประตูไปสู่ปัญญา เพราะเมื่อเรามีสติ ใจจะไม่ถูกครอบงำด้วยอคติ ลำเอียง ความกลัว หรือความอยาก ปัญญาจึงทำงานได้เต็มที่ ลองนึกถึงกระจกที่มีฝุ่นจับหนา เมื่อฝุ่นคลุมอยู่ เราก็ไม่เห็นเงาของตัวเอง แต่ถ้าเช็ดฝุ่นออกเราก็มองเห็นได้ชัดเจน ปัญญาก็เช่นเดียวกัน เมื่อสติช่วยปัดเป่าความฟุ้งซ่าน ปัญญาก็ปรากฏ ในชีวิตจริง เราสามารถเห็นได้ง่ายๆ เวลาที่โกรธ ถ้าไม่มีสติ เราจะมองอีกฝ่ายเป็นศัตรูทันที แต่ถ้ามีสติ เราอาจเห็นว่าอีกฝ่ายก็มีความทุกข์ของเขาเองนะ และนั่นทำให้เราโกรธน้อยลง เข้าใจมากขึ้น หรือเวลาเผชิญปัญหา ถ้าไม่มีสติ เราจะเห็นปัญหาใหญ่โตเกินจริง แต่ถ้ามีสติ เราจะค่อยๆเห็นทางออกทีละขั้น และเมื่อใจฝึกอยู่กับปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอ ความสุขที่แท้จริงก็จะเกิดขึ้นเอง ความสุขนี้ไม่ใช่ความสุขที่ต้องอาศัยสิ่งภายนอกมากมาย แต่เป็นความสุขที่เกิดจากใจที่ไม่เร่าร้อน เหมือนคนที่นั่งอยู่ใต้ร่มไม้ใหญ่ แม้อากาศข้างนอกจะร้อนแรงเพียงใด ใจก็ยังร่มเย็น สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งของการเจริญสัมมาสติคือ การรู้จักรับผิดชอบต่อชีวิตของตนเอง เพราะเมื่อใจมีสติ เราจะเห็นว่าการกระทำเล็กๆในวันนี้ ส่งผลต่ออนาคตเสมอ เหมือนการหยดน้ำลงบนหิน วันแรกอาจไม่เห็นการเปลี่ยนแปลง แต่เมื่อหยดไปทุกวัน หินแข็งก็ยังกร่อนลง การกระทำเล็กๆที่เต็มไปด้วยสติ เช่นการพูดคำที่อ่อนโยน การช่วยเหลือผู้อื่น การยับยั้งไม่พูดคำร้าย จะค่อยๆก่อผลใหญ่ในอนาคต ในทางกลับกัน หากใจขาดสติ เราก็เหมือนคนที่เผลอปล่อยไฟเล็กๆ ให้ลุกลาม เผาไหม้บ้านทั้งหลัง โดยไม่รู้ตัว คำพูดไม่กี่คำอาจทำร้ายความสัมพันธ์ คิดเพียงนิดเดียวอาจทำให้เกิดการตัดสินใจผิดพลาด แต่สติคือสิ่งที่จะเตือนให้เราหยุดดู ก่อนที่จะปล่อยให้สิ่งเล็กๆ กลายเป็นปัญหาใหญ่ เมื่อเราฝึกสติจนต่อเนื่อง เราจะเริ่มสัมผัสได้ว่า ใจที่อยู่กับปัจจุบันนั้นมีอิสระจริง ๆ อิสระจากความคิดที่วนเวียน อิสระจากความอยากที่ไม่สิ้นสุด อิสระจากความกลัวที่ยังไม่เกิดขึ้น อิสระเช่นนี้ไม่ต้องรอให้มีทรัพย์สินมากมาย ไม่ต้องรอให้สถานการณ์ภายนอกสมบูรณ์ แต่เกิดขึ้นได้ในทุกลมหายใจที่เรามีสติ